ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เราไปกันต่อที่เรื่องของการบุกจับเฒ่าสวิสหน่อยนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนั้นบุกรวบชายชาวต่างชาติครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กนะฮะพบว่าติดอันดับ1ใน 10 ของโลกมีมากถึง248 คลิปอ้างว่าประสบอุบัติเหตุทำงานไม่ได้ก็เลยโหลดไว้ดูแก้เครียดฮะ
โอ้โห
อันนี้การ์ดใหม่
เพิ่งรู้ว่าฝรั่งเขาก็มีการ์ดเหมือนกัน
นะ ใช่ พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยร่วมกับตำรวจชุดจับกุมนำหมายค้นของศาลจังหวัดธัญบุรีเข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งนะฮะในซอยที่ 4 ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เข้าไปจับตัวฝรั่งคนนี้ชื่อว่าคริสเตียนไพทอนอายุ 64 ปีสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ พร้อมกับของกลางคือคอมพิวเตอร์1เครื่องคลิปวิดีโอลามกเกี่ยวกับเด็กนะมากกว่า 248 คลิป เครื่องบันทึกข้อมูลแผ่นซีดีลามกอนาจารแล้วเก็บเป็นของกลางเลยนำไปตรวจสอบนะฮะ การจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่นั้นได้รับการประสานข้อมูลจากหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาผ่านทางคณะทำงานปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ บอกว่าผู้ต้องหาคนนี้มีพฤติกรรมครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กและคนคนนี้ คริสเตียนเนี่ย เป็นที่ต้องการตัวของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเลยนะ
อืม
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าบริเวณจุดนี้ครับมีข้อมูลสื่อลามกเด็กติดอันดับ1ใน 10 ของโลกข้อมูลมีมากถึง400 กิกะไบต์400 กิกะไบต์นี่มันก็น่าจะเยอะอยู่นะ
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งการครอบครองสื่อลามกเด็กนั้นเป็นความผิดนะครับอัตราโทษไม่เกิน5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทก็เอาเครื่องคอมเนี่ยไปตรวจสอบต่อว่ามีการส่งต่อหรือว่านำไปขายหรือไม่ หากตรวจสอบแล้วพบว่ามีการนำไปแสวงหาประโยชน์ก็จะเข้าข่ายฐานความผิดที่เพิ่มมากขึ้นคือค้ามนุษย์
อืม
คือถ้าเก็บไว้ดูเองนี่ก็โทษอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าส่งต่อเอาไปจำหน่ายให้คนสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วเข้ามาดูอันนี้ค้ามนุษย์แน่ๆที่ผ่านมาครับตำรวจแจ้งว่ามีการปิดเว็บไซต์ลามกอนาจารเด็กไปแล้วกว่า700เว็บไซต์แล้วก็ส่งรายงานไปให้กระทรวง DE จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเจ้าของเว็บไซต์ที่ถูกปิดไปแล้วก็จะถูกติดตามจับกุมมาดำเนินคดีต่อไป อ้าวคราวนี้ไหนๆไปจับเขาแล้วเนี่ยก็ถามเขาคริสเตียนเนี่ยรับสารภาพบอกว่า เกิดอุบัติเหตุกับตัวเองขึ้นมาเมื่อ 11 ปีก่อนร่างกายไม่ปกติ ไม่สามารถทำงานประจำได้ต้องอยู่กับบ้าน ก็เลยโหลดคลิปลามกอนาจารเด็กมาดู ไม่ให้เกิดความเครียดไม่ให้คิดมาก โหลดมาดูเองไม่ได้ส่งต่อ อ้าวส่งสภ.คูคตดำเนินคดีต่อไป ดูหนังสิดูหนัง
แล้ว ดูซีรีส์ก็ได้
ดูซีรีส์ใช่ใช่
ซีรีส์เกาหลีดูละครช่องวันก็ได้
เออ
นะ
ใช่ไหม
มันมีวิธีแก้เครียดแก้คิดมากอีกเยอะเลย
<laughs> ครับ
นะฮะก็อันนี้เนี่ยที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมสหรัฐเป็นคนประสานมาไม่รู้เขาไปตรวจสอบยังไงถึงรู้ว่าเนี่ยคนเนี้ย มีคลิปโป๊เด็กมากติด1 ใน 10 ของโลกและแจ้งมาเมืองไทย บอกว่าเฮ้ยูมาจับหน่อย
เหรอ
ระบุพิกัดให้เลย
เหรอ
ใช่ฮะเรื่องนี้แบบโอ้โหผมไม่รู้จริงๆนะเรื่องความรู้ทางเทคโนโลยีอาจจะแกะจาก IP หรือแกะจากอะไรแหละ
อืม เออใช่ใช่ประมาณนั้นอืม
โอ้นะ บอกไว้เลยว่าเวลาคุณก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยอย่าคิดว่าคนตามยากคิดว่าคุณเก่งโอ้โหคุณเขาตามได้หมดแหละ
เนอะ มันมีฟุตปรินท์นะเขาเรียกมันมีรอยเท้าทิ้งไว้ข้างหลังอยู่เสมอ
ใช่ครับ เวลาคนทำอะไรสักอย่างมันจะมีหลักฐานอยู่บนโลกใบนี้อะเนาะ
เนอะ นะ
คุณผู้ชมครับสามารถติดตามข่าวสารอื่นๆของช่องวัน 31 ได้ง่ายๆเลยครับ
ครับเพียงกด subscribe ที่ด้านล่างนะครับหรือว่าติดตามข่าวสารอื่นๆได้ตามช่องทางนี้เลยครับ
ด้านข้างนี้เลย
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ